ผมว่า ความสุขเริ่มจากได้ทำในสิ่งที่เรารัก ได้ลงมือเอง ได้ทุ่มเท ใส่ใจในรายละเอียด ก็เหมือนกับ nescafe เรดครับ ที่ผมเลือกชงในแบบที่ผมชอบ กับกลิ่นหอมๆ รสชาติเข้มๆ ของกาแฟแท้ๆ นี่แหละ คุณค่าของความสุขที่เราสร้างเอง nescafe เรดครับ ความสุขที่เราสร้างเอง
Nestle, good food, good life.